วันนี้ก็ ให้ นะคะ อาอีหมอแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ทักทายมาก็ขอให้เป็นผู้ นะคะ นำสวดนะคะ หรือไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ
วัน <laughs> ไปพร้อมกันก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นเอากี่จบดีคะ กี่จบดีคะ
เก้าจบค่ะ
เก้าจบไหมคะ
โอ้โห อยากก้าวหน้ากันใหญ่เลยนะ
เก้านะ
<laughs> 9จบต้องเอาไม้ขีดไฟมาไว้ใกล้ไหมเนี่ย บางคน <laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวถ้ายังไง ด้วยความที่นะคะ เราจะเริ่มต้นในการที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยเคารพในนะคะ ท่านพ่อองค์ปฐมแล้วก็ครูบาอาจารย์ใหญ่นะคะ ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็หลวงพ่อปานนะคะ หลวงพี่อนันต์นะคะ ขอ มาประสิทธิ์ประสาทพร แล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และก็ทีมงานพระนิพพาน จนถึงทีมวัฏสงสาร ให้อานิสงส์ของพระคาถานี้ จงบังเกิดขึ้น กับการที่เหล่าลูกๆได้ปฏิบัติบูชาในวันนี้พร้อมกับการสวดสรรเสริญพระคาถาเงินล้านพร้อมกันเลยนะคะ 3จบก่อนนะ นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ สัมปจิตฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo.
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ ขอให้จบกิจ ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นชาติสุดท้ายทั้งทางโลกและทางอมตะธรรม สาธุ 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 ขอบคุณเพื่อนกัลยาณธรรมทุกท่านเลยนะคะ ที่มีจิตเมตตากรุณาต่อกันนะคะ ขอให้ร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่วัลล์และทุกๆท่านด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่วัลล์
พี่วันอยาก ค่ะ
ทุกท่านนะคะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่วัลล์และทุกๆท่านครับ
สา
สาธุสาธุ
ธุบุญกับพี่ วันและทุกๆท่านค่ะ
ทุกท่านนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
สาธุบุญกับพี่วันและทุกๆท่าน
อนุโมทนาบุญกับพี่วัลล์และทุกๆท่านค่ะ
ครับผม
ขอบคุณที่
ทุกท่านครับ
ค่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ โชคดีมีสุข โชคทิพย์ร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ สาธุ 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 ขอบคุณนะคะ รางวัลที่ 1ทุกท่านคงไม่ได้นะ เอารางวัลทุกรางวัลแล้วกันนะ ตามที่คนอวยพรมานะคะ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ขอให้เป็นเนื้อนาบุญแล้วก็ให้อยู่ในความอุปถัมภ์ในการที่เขาเรียกว่าทนุบำรุงนะ ให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ วันนี้ตัวพี่วันเองก็ขออนุญาตนะ จะได้ไม่ดึกเกินไปนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ทุกบุญที่พี่วันทำนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ เจริญยิ่งยิ่งไปด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ เดี๋ยว
สาธุค่ะพี่วัน
สาธุสาธุน้องค่ะพี่วัน
สาธุครับพี่วันครับ
สาธุกับพี่วันและทุกท่านนะคะ
ค่ะ
กราบสาธุค่ะ
สาธุ
สาธุนะคะ
ปีใหม่ทุกท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้อาบแสงบุญกันฉ่ำเลยใช่ไหมคะ bye bye ก่อนนะคะ สาธุนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มีจิตเมตตากรุณาต่อกันนะคะ สาธุค่ะ bye bye ค่ะ สวัสดีวันปีเก่าแล้วก็สวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ bye bye แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่วัดนับ1 ถึง
สวัสดี
3
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะ สวัสดีปีใหม่นะ เฮงเฮงรวยรวยๆนะ สาธุ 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 วันนี้ bye bye ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะ สาธุนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้การอาบแสงบุญในวันนี้นะคะ ให้โชคดีทุกอย่างนะ พี่วันเพิ่งรู้ศัพท์ใหม่ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีวันนี้เกิดขึ้น ทำมาหลายปีมากเลย พ่อใหญ่ไม่เคยให้เลยนะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ นะ มันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ว่าเบื้องบนจะจัดสรรอะไร แต่จะยังไงก็ตาม ขอให้สิ่งที่สมหวังแล้วดังตั้งใจตัวนี้ได้เกิดขึ้นนะคะ ภายในปีใหม่นี้นะคะ ก็อย่าเกินวันที่เท่าไหร่นะ16 แล้วกันเนาะนะ 16 ธันวา เอ้ย 16 มกราสิเนาะ จ้ะ ถ้ายังไงก็ขอสาธุด้วยนะคะสำหรับเพื่อนกัลยาณธรรมที่ใจดีใจบุญทุกท่าน แล้วก็เป็นร่างมนุษย์ในสกุลโลกุตตรธรรมนะคะ บ๊ายบายนะคะ โมทนาสาธุบุญซึ่งกันและกันนะ สาธุ สาธุ สาธ
บ๊ายุบายค่ะสาธุค่ะ
ธนาสาธุบุญทุกท่านนะคะสาธุสาธุ กับ
ท่าน
กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านครับ
สาธุโมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะ
กราบสาธุบุญกับทุกท่านนะครับ
นาสาธุบุญกับพี่วันและทุกท่านค่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับ
อนุโมทนา
ค่ะ สาธุนะคะ นี่เป็นทีมงานบ้านพระนิพพานนะคะ แล้วปฏิบัติจริงนะคะ นั่งสมาธิ ถ้าการนั่งที่บ้านบางทีอาจจะเล็กน้อย แต่เวลาที่เราปฏิบัติหรือฝึกอบรมกับพ่อใหญ่ เราจะไปได้ เพราะท่านเนี่ยต้องการยกจิตอยู่แล้ว ท่านจึงให้ทำพลังงานในเรื่องของการที่เราเนี่ยได้มาเกิดเป็นชาติสุดท้ายเพื่อการจบกิจเร็วไปเร็ว แล้วก็การที่ท่านพาทำแบบนี้มั่นใจได้เลยนะคะ พี่วันเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่มาจากการถูกยกจิตของพ่อใหญ่นะคะ จนบัดนี้สิ่งที่มันหายไปจากเนื้อตัวชีวิตคือความเดือด ผุดๆของใจตัวเนี้ยมันสงบร่มเย็นตลอดเวลาแต่ว่าในเรื่องของฆราวาสยังต้องมีการปรุงแต่งในเรื่องของการที่จะอยู่กับครอบครัวทำให้ครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ใครที่บรรลุธรรมแล้วอยู่กับครอบครัวถือว่าเป็นเนื้อนาบุญชั้นยอดนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ครอบครัวเนี่ยนะ เขาต้องการที่จะได้ทั้งการที่เป็นธรรม ที่เป็นอมตะธรรมตัวนี้ออกไปเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่ที่ยอมยกจิตให้เป็นเพราะคิดว่าฆราวาสนี่แหละ จะสามารถที่จะแนะนำฆราวาสให้เข้ามรรคผลนิพพานได้ง่ายกว่าด้วยศัพท์และก็ด้วยความที่เข้าใจ การเกิดจากประสบการณ์จริงเนี่ยคือนิพพานนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขอบพระคุณแล้วก็จากลากันนะแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาร่วมปฏิบัติบูชากันใหม่แล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยในสิ่งที่ตั้งใจปรารถนาขอให้มาเร็วมาแรงแล้วก็มาจนเป็นมหาเศรษฐีแล้วกันนะคะสาธุมหาเศรษฐีทางอมตะธรรมมหาเศรษฐีทางโลกนะคะจะทำให้เราจบกิจแบบสมบูรณ์และสวยงามและก็ทำให้เราเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายที่เลิศประเสริฐสูงสุดสวัสดีจริงๆนะคะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวพี่วันนับ1 ถึง 3และจะได้ออกด้วยกัน 1 2 3ออกด้วยกันเลยนะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะถ้าอะไรที่ทำแล้วถูกจริตหรือถูกใจสามารถนำไปใช้ได้นะคะแต่ถ้ามองแล้วว่าไม่ได้ชอบไม่ถูกจริตอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกัลยาณธรรมต่อกันนะคะเราไม่ปรามาสกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าอันไหนไม่ชอบก็ปล่อยวางไปแล้วก็ขอให้อธิษฐานจิตก็ได้นะคะกับนิพพานขอให้ผู้ใหญ่สูงสุดในพระนิพพานนะคะช่วยเมตตากรุณาแล้วก็ในวันนี้นะคะสัญญาณตัวนี้เป็นสัญญาณพลังงานที่เรียกว่าถ้ารับเข้ามาแล้วอิ่มเอมในหัวใจมากเลยนะคะวันนี้แบบได้อาบแสงบุญของพระนิพพานแล้วก็ให้ความเจริญทางโลกและทางธรรมเข้าสู่เนื้อตัวชีวิตนะคะตัวพี่วันเนี่ยนะถ้ามีพลังงานอะไรที่เย็นและเข้ามาแต่ถ้าจะทำพลังงานนั้นให้เป็นความรักความสั่นสะเทือนก็กราบ พระบิดาผู้ใหญ่สูงสุดในจักรวาลและทีมทูตสวรรค์ ทีมผู้บริหารจักรวาลทีมพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทีมทุกพระศาสดานะคะก็จะทำให้เราสามารถโมทนาสาธุกับพลังบุญ ขาวและบุญใสที่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมได้หลับตาลงนิดหนึ่ง ขอพลังงานนี้เข้ามาหล่อเลี้ยง เนื้อตัวชีวิตให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุพลังงานมาแล้วขอให้ลูกรับรู้ได้ด้วยเถิด นี่นะคะ เป็นพลังงานนะ ถ้าเราฝึกมากๆไปนะคะ เซลล์ต่างๆของร่างกายตัวนี้ก็จะมีการที่เขาเรียกว่าหล่อหลอม กับสิ่งที่เป็นอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ร่างกายเหล่านี้ก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าเข้าสู่วิมุตติ และบรรลุธรรม และก็สามารถทำพลังงานอะไรต่างๆ ที่เราอาจจะเอามาแสดงออกให้เห็นด้วยตาเปล่าได้ ไม่ได้อวดหรืออุตริอะไรเพียงแต่ว่าพลังงานบุญมีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ต้องการให้เห็นพลังงาน แต่เราใช้คำอธิษฐานจิตก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ถ้าเกิดความที่เขาเรียกว่ามีในเรื่องความเป็นวิมุตติมากๆ จะสามารถนะคะทำพลังงานต่างๆได้ นี่คือสิ่งที่พระพุทธศาสนาสอนในเรื่องของความรู้ยิ่งคืออภิญญาญาณนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ประสบในสิ่งที่ต้องการที่หวังนะคะ บ๊ายบายนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ